นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังยอดของพระเกจิอาจารย์อาคมขลังยุคก่อน เมื่อกล่าวถึง พระเกจิผู้เรื่องวิทยาคมและมากด้วยบารมีแล้ว ชื่อเสียงของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรกับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมเนี่ย ต่างฝังแน่นในศรัทธาและความเคารพบูชาของคนทั่วไป ทั้งในอดีต และปัจจุบันอย่างไม่เสื่อมคลายบารมีของท่านทั้งสองรูป สูงส่งและแผ่ไพศาลอย่างไรครับ เรามาพูดถึงหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรกันก่อน ท่านถือกำเนิดเมื่อวันศุกร์ที่สิบกันยายนสองพันสามร้อยห้าสิบสามปีฉลู เดือนสิบ เกิดในครอบครัวของนายอูและก็นางฟัก สมัยนั้นยังไม่มีพระราชบัญญัติให้ใช้นามสกุล ชื่อที่ได้รับการตั้งขึ้นจากบิดามารดาในขณะนั้นก็คือเงิน โดยมีพี่น้องชายหญิงร่วมท้องเดียวกันคือนายพรหมนางทัพนายทองแล้วก็ตัวท่านหลวงพ่อเงินเป็นบุตรคนที่สี่ ตามด้วยน้องชายและน้องสาว ชื่อลำชื่อรอดตามลำดับ สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในครอบครัวของหลวงพ่อเป็นที่เชิดหน้าชูตาของวงตระกูลก็คือนายทอง ซึ่งเป็นพี่ชายเป็นคนที่สามของครอบครัว ได้ประกอบคุณงามความดีจนกระทั่งได้รับบรรดาศักดิ์เป็นท่านขุนคือขุนภูมิรา ส่วนหลวงพ่อเงินท่านได้อยู่ในความดูแล ของโยมพ่อโยมแม่จนอายุครบสามขวบ ในช่วงผู้เป็นลุงก็ให้การอุปการะเลี้ยงดู ไปอยู่ที่บ้านในกรุงเทพโดยให้ความ อุปการะเหมือนกับเป็นลูกของตัวเอง ซึ่งเมื่อเติบโตขึ้นพอที่จะได้รับการศึกษาเล่าเรียนให้มีความรู้ติดตัว ก็พาตัวไปฝากกับพระที่วัดตองปุคือวัดชนะสงครามในปัจจุบัน เพื่อให้ท่านอบรมสั่งสอนถ่ายทอดวิชาความรู้ เพราะว่าในสมัยโบราณทางด้านการศึกษาเล่าเรียนได้อาศัยวัดและพระสงฆ์ผู้คงแก่เรียน เป็นครูบาอาจารย์ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ วัดจึงเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ในยุคก่อนในขณะที่การศึกษายังไม่พัฒนา แล้วก็ขยายออกมาเป็นโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งการเรียนการสอนอยู่เช่นแบบทุกวันนี้ ท่านก็ศึกษาเล่าเรียนที่วัดโดยมีพระเป็นผู้อบรมถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ ประกอบกับการได้พบปะกับพระสงฆ์เป็นประจำก็ทำให้เด็กชายเงินมีความเบิกบาน และซึมซับในวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับวัดและพระ รวมทั้งวิถีการปฏิบัติของท่าน สิ่งเหล่านี้เป็นมูลเหตุให้ท่านตอนที่อยู่ในวัยเด็กเป็นเด็กที่ติดวัด แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลวงพ่อเงินเจริญเติบโตในการประพฤติปฏิบัติธรรม ใต้ร่มกาสาวพัสตร์จนกระทั่งมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป เด็กชายเงินเติบโตขึ้นในวัยสิบสองปี ผู้เป็นลุงก็หวังจะให้หลานของตัวมีความรอบรู้และเจริญตามแนวทางพระพุทธศาสนา ก็จัดการบัพชาเป็นสามเณรที่วัดชนะสงคราม พอบัพชาเป็นเณรแล้วก็ใฝ่ใจศึกษาข้อพฤติ ข้อวัดปฏิบัติตามสถานภาพของสามเณร และเพิ่มพูนความรู้ให้สูงขึ้นในด้านพระธรรมวินัย เมื่อบัพชาเป็นสามเณรอยู่หลายปีพออายุใกล้จะครบอุปสมบท ก็ลาสิกขาออกมาสู่เพศฆราวาสมีชีวิตความเป็นอยู่เหมือนปุถุชนทั่วไป เป็นธรรมดาของคนที่กำลังแตกเนื้อหนุ่มที่จะต้องพบพานในเรื่องของความรัก นายเงินก็ได้พบกับหญิงสาวที่เป็นคนรักในละแวกบ้านที่อยู่ใกล้วัด เมื่อความรักเริ่มสุกงอมเรื่องของความรักก็แปรผันจากความคิด ความหวังที่ว่าเป็นสิ่งแน่นอนและหวังจะได้เป็นคู่ครองกันก็มีอันต้องเปลี่ยนไป เหมือนว่าชีวิตของหนุ่มเงินจะถูกลิขิตมาเพื่อให้เป็นผู้สืบทอดศาสนา ความพลิกผันในชีวิตก็เนื่องมาจากได้ไปอาศัยอยู่กับพี่ชายและพี่สะใภ้ ในวันหนึ่งก็ปรึกษากับพี่สะใภ้เรื่องการแต่งงานครองคู่กับหญิงคนรัก ซึ่งก็ไม่ทราบเหตุบันดาลใจอะไรขึ้นมา พี่สะใภ้ก็ได้กล่าวเป็นทีเล่นทีจริงว่าชาติเนี้ย ทั้งชาติเนี่ยน้องทิศอย่าได้คิดแต่งงานเลย พร้อมกับแนะทางพ้นทุกข์ว่าถ้าบวชตลอดชีวิตได้จะเป็นการดีที่สุด คำแนะนำดังกล่าวเหมือนจะปลงว่าชีวิตล้วนแต่เป็นทุกข์หาความสงบสุขไม่ได้ ถ้าบวชตลอดชีวิตได้จะเป็นการดี มันเป็นเหมือนคำแนะนำที่ทำให้หนุ่มเงินนำมาครุ่นคิด ว่าแรงบันดาลใจของพี่สะใภ้นี่เกิดจากอะไรจึง จึงทำให้แนะนำอย่างนั้น ในฐานะที่เคย บรรพชาเป็นสามเณรมาก่อนความคิดก็โน้มเอียงไปตามคำแนะนำของพี่สะใภ้ว่าชาตินี้ทั้งชาติ อย่าได้คิดแต่งงานเลยถ้าบวชตลอดชีวิตได้จะเป็นการดีที่สุด นะ ต่อมาหลวงพ่อเงินซึ่งอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์อายุครบบวชแล้ว ก็ขออนุญาตพี่ชายพี่สะใภ้เพื่อขอบวชที่วัดชนะสงคราม ซึ่งเคยบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดแห่งนั้นท่ามกลางการแซ่ซ้องสาธุ ของพี่ชายพี่สะใภ้และหญิงสาวคนรัก ที่ไม่ขัดขวางการเดินทางสู่เส้นทางบุญของหลวงพ่อเงิน เสร็จสิ้นพิธีกรรมอุปสมบทแล้วท่านก็ได้รับฉายาในทางพระว่าพุทธโชติ ส่อความหมายไปในด้านปฏิบัติเพื่อให้พุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต เวลานานสามพรรษาที่พระภิกษุเงินคร่ำเคร่งอยู่กับการศึกษาพระธรรมวินัย และวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่วัดชนะสงคราม แล้ววันหนึ่งนายทองผู้เป็นพี่ชายก็เดินทางมากราบนมัสการ แจ้งข่าวให้ทราบว่าปู่ของท่านซึ่งชราภาพมากแล้วล้มป่วยอย่างหนัก และต้องการให้ท่านไปเยี่ยม พระภิกษุเงินพุทธโชติจึงได้เดินทางออกจากวัดชนะสงครามไปสู่จังหวัดพิจิตรเพื่อเยี่ยมและดูแลอาการป่วยของปู่ซึ่งปรากฏว่ามีอาการหนักและน่าวิตกเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความห่วงใยในอาการป่วยของปู่ พระภิกษุเงินต้องการจะดูแลอย่างใกล้ชิดก็ตัดสินใจไม่เดินทางกลับวัดชนะสงคราม โดยขอจำพรรษาอยู่วัดใกล้บ้านคือวัดคงคาราม หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันติดปากว่าวัดบางคลานใต้ โดยเรียกตามสภาพของพื้นที่ ท่านอยู่วัดบางคลานใต้ ได้เพียงพรรษาเดียวก็มีอันจำเป็นต้องย้ายที่จำพรรษา ล่องเรือไปตามลำน้ำถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ลำน้ำน่านเก่า การย้ายออกไปจากวัดคงคารามท่านมีเหตุผลของท่านในฐานะที่เป็นพระนักปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน การย้ายออกไปจากวัดคงคารามท่านมีเหตุผลของท่าน ในฐานะที่เป็นพระนักปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานที่ต้องการแสวงหาสถานที่สัปปายะ สงัดแก่ตนในการบำเพ็ญเพียรทำสมาธิกรรมฐานเดินจงกรม แต่ว่าเกิดเหตุขัดข้องซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญเพียร เพราะว่าที่วัดมักจะมีการจัดงานเทศมหาชาติอย่างเอิกเกริกเป็นประจำ เนื่องจากท่านสมภารเป็นพระนักเทศที่มีชื่อเสียงหรือหากไม่มีงานเทศก็มักจะฝึกซ้อมเทศเป็นที่อึกทึกอยู่เป็นประจำ เมื่อต้องตกอยู่ในสภาพที่วุ่นวายหนอที่นี่อึกทึกหนอ เป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญธรรมหลวงพ่อเงินท่านก็ปลีกตัวหนีจากความวุ่นวายสับสน เพื่อแสวงหาสถานที่วิเวกเหมาะแก่การบำเพ็ญธรรม ขณะที่ท่านเดินทางล่องไปตามลำน้ำก็ไปพบที่อันเหมาะสมสงบสงัดอยู่แห่งหนึ่ง ที่หมู่บ้านวังตะโกก็หยุดพักอยู่ที่แห่งนั้น โดยเริ่มโดยการขอให้ชาวบ้านปลูกกระท่อมเล็กๆหลังคามุงหญ้าแฝกพอกันแดดกันฝนได้เพื่อปฏิบัติธรรม ด้วยปฏิปทาและข้อวัดปฏิบัติที่ยึดมั่นจริงจัง ชาวบ้านก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาร่วมแรงร่วมใจกันบุกเบิกสถานที่แห่งนั้นจนเจริญขึ้นตามลำดับ นะพัฒนาขึ้นเป็นวัดชื่อวัดวังตะโก ตามชื่อของหมู่บ้าน แต่ก็เป็นที่รู้จักกันอีกนามหนึ่งคือวัดบางคลาน เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ตำบลบางคลานเช่นเดียวกัน มีเรื่องเล่าสืบๆกันมาว่าเมื่อครั้งที่ท่านย้ายหนีความวุ่นวายจากวัดคงคารามเพื่อแสวงหาที่สงบสงัด จนกระทั่ง มาพบ สถานที่เหมาะสม ที่พัฒนาขึ้นเป็นวัดวังตะโกหรือว่าวัดวัง บางคลานนั้น หลวงพ่อเงินท่านได้หักเอากิ่งโพมาจากวัดคงคาราม แล้วอธิษฐานจิตเพื่อสร้างบารมีให้สูงเด่นในทางธรรมว่า ถ้าหากบุญวาสนาของท่านมีมากพอที่จะได้มีส่วนทนุบำรุงสืบทอดพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองไป ก็ขอให้กิ่งโพเจริญงอกงาม แต่ถ้าหากว่าไม่มีวาสนาพอแล้วก็ขอให้ต้นโพมีอันเป็นไป อธิษฐานแล้วท่านก็ปักกิ่งโพที่นำติดตัวมาปักไว้ณสถานที่แห่งใหม่ที่ท่านมาบำเพ็ญธรรม จากกระท่อมเล็กๆเพื่ออาศัยคุ้มแดดกันฝน เพื่อการบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญเพียรวิปัสสนากรรมฐานจนชาวบ้านเลื่อมใส ร่วมกันแผ้วถางสร้างเป็นวัดขึ้น กิ่งโพก็เจริญงอกงามตามไปด้วย นั่นคือที่มาที่ไปส่วนหนึ่งของวัดวังตะโกหรือวัดบางคลานที่พัฒนาเจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะบุญบารมีในด้านธรรมะปฏิบัติและการบุกเบิกของหลวงพ่อเงินพุทธโชติพระสงฆ์ผู้อุดมธรรม ด้วยอำนาจของพลังบารมีที่หลวงพ่อเงินได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ช่วยเสริมส่งเพิ่มพูนความศรัทธาให้เกิดแก่คนหมู่มาก บำบัดทุกข์ให้แก่ผู้ที่หวังพึ่งหลวงพ่อในแต่ละวันจึงมักจะมีผู้คนจากทั่วสารทิศ ไปกราบนมัสการเพื่อขอพรขอความอนุเคราะห์ฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์อย่างไม่ขาดสาย คนเหล่านั้นมีการขอให้ท่านอาบน้ำมนต์ประพรมน้ำมนต์ให้เพื่อความเป็นสิริมงคล หรือไม่ก็ขอเครื่องรางของขลังติดตัวเพื่อความร่มเย็นปกปักรักษาชีวิตให้ปลอดภัยจากอันตราย กว่าที่บารมีหลวงพ่อเงินจะเพิ่มพูนขึ้นอย่างเปี่ยมล้นนั้น บุญที่ได้มาเนี่ยไม่ใช่โดยบังเอิญหรือรอคอยวาสนา หากแต่ได้มาด้วยการทุ่มเทปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจริงจัง ฝ่าฟันอุปสรรคความเหนื่อยยากลำบากอย่างไม่ย่อท้อ จากการธุดงค์ศึกษาแล้วก็แสวงหาครูบาอาจารย์เพื่อมอบตัวเป็นศิษย์ให้ท่านชี้แนะ และถ่ายทอดวิชาการหรือว่าแนวทางปฏิบัติให้ ทั้งแนวทางปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและศึกษาวิชาเกี่ยวกับพลังอำนาจความศักดิ์สิทธิ์แห่งเวทมนต์คาถา เพื่อเป็นวิชาติดตัว ที่จะนำไปสงเคราะห์ช่วยเหลือปัดเป่าทุกข์ร้อนของชาวบ้านที่บากหน้าไปพึ่งพิงหลวงพ่อ การออกธุดงค์ในช่วงหนึ่งหลวงพ่อได้พบกับหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมาขามเท่า พระผู้เรืองวิทยาคมและทรงอภิญญา ซึ่งท่านก็ออกธุดงค์เพื่อแสวงหาครูบาอาจารย์แสวงหาความสงบสุขเพิ่มพลังความเข้มแข็งแห่งจิตใจเช่นเดียวกัน พบกันในขณะที่ออกธุดงค์ท่านทั้งสองก็ได้สนทนาธรรมถามสารทุกข์สุขดิบตลอดทั้งแนวทางปฏิบัติและจุดมุ่งหมาย และต่างก็ทราบว่าทั้งสองมีจุดหมายในทางเดียวกันคือการแสวงหาพระอาจารย์ในทางปฏิบัติ และพระอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิเชี่ยวชาญในด้านเวทมนต์คาถาเพื่อจะได้ฝากตัวเป็นศิษย์ เมื่อมีจุดหมายมีความประสงค์ในแนวทางเดียวกันประกอบกับอัธยาศัยเข้ากันได้อย่างนั้น ทั้งหลวงปู่สุขและหลวงพ่อเงินก็กลายเป็นสหธรรมิกเดินทางร่วมกัน และศึกษาวิทยาการกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งณสถานที่ที่เรียกว่าถ้ำวัวแดง ท่านทั้งสองจึงเป็นศิษย์สำนักเดียวกันและมีความผูกพันต่อกันตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จากบันทึกและการบอกเล่าต่อๆกันมาทราบว่าศิษย์เรียนสำนักเดียวกันของพระอาจารย์ลึกลับแห่งถ้ำวัวแดง มียอดพระเกจิร่วมสำนักสามรูปคือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทและหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ การเรียนวิชากับพระอาจารย์ลึกลับท่านนี้ต่างไม่มีผู้ใดทราบว่าท่านมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรเพราะท่านทำตัวลึกลับมีชาวบ้านไปพบท่านนั่งสมาธิกรรมฐานในโพรงต้นโพอย่างสงบนิ่ง จึงเรียกขานกันต่อๆมาว่าหลวงพ่อโพรงโพ ซึ่งยังไม่มีชื่อที่ชัดเจนให้เรียกและตัวท่านเองก็ไม่ได้ยินดียินร้ายเกี่ยวกับชื่อเสียงของท่าน โดยเอ่ยเพียงสั้นๆว่าใครอยากจะเรียกยังไงก็เรียกไป ส่วนท่านจะมีความเป็นมาอย่างไรมีพื้นเพมาจากไหนก็ไม่มีใครร่วงรู้อีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นท่านก็เป็นพระนักปฏิบัติที่เคร่งครัด โดยชาวบ้านพบนั่งสมาธิอยู่ในโพรงโพพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีในขณะนั้น จึงเป็นชื่อเรียกของหลวงพ่อ แล้วก็ท่านอบรมสั่งสอนธรรมแก่ชาวบ้านตามหน้าที่ของพระสงฆ์ที่เจริญรอยตามแนวทางพระพุทธองค์อย่างเคร่งครัด ด้วยความศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อหลวงพ่อ หวังที่จะให้เป็นเสาหลักเป็นที่พึ่งพิงของพวกตน ชาวบ้านจึงนิมนต์ท่านออกมาจากโพรงต้นไม้สร้างวัดให้เป็นที่บำเพ็ญสมาธิธรรม อบรมสั่งสอนชาวบ้านและให้การสงเคราะห์รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย แต่อยู่ได้ไม่นานก็เกิดเหตุชนิดปาฏิหาริย์เหลือเชื่อขึ้น ว่าวันหนึ่งมีเสือตัวใหญ่คาบท่านลงมาจากกุฏิพาท่านหายไป ชาวบ้านรู้ข่าวจึงช่วยกันติดตามแกะรอยเสือตามรอยเลือดที่หยดไปเป็นทาง แล้วก็พบร่างที่มรณภาพของท่านอยู่ในป่าจึงนำนำออกมาประกอบพิธีฌาปนกิจตามประเพณี ส่วนบรรดาศิษย์ของท่านซึ่งต่อมาต่างก็เป็นพระอภิญญาจารย์เป็นพระสงฆ์ที่เรืองวิทยาคมสูงส่งด้วยบารมีเป็นที่พึ่งในทางกายและใจด้วยการให้การอบรมสั่งสอนและรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของชาวบ้านหลวงพ่อเงินมรณภาพ สุดท้ายแล้วท่านก็ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งกฎธรรมชาติหรือกรรมที่ทุกคนต้องพบผ่าน โดยไม่อาจจะหลีกเลี่ยงหรือว่าฉุดรั้งเอาไว้ได้ หลวงพ่อเงินได้ละสังขารถึงแก่มรณภาพเมื่อวันศุกร์แรมสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบปีมะแม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง สิริรวมอายุได้หนึ่งร้อยเก้าปี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสแสดงธรรมถึงภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสามอย่างสองประเภท นั่นก็คืออิทธิปาฏิหาริย์และก็แสดงฤทธิ์ได้เป็นอัศจรรย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ทายใจได้เป็นอัศจรรย์สั่งสอนได้เป็นอัศจรรย์ กับภิกษุอีกประเภทหนึ่งประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาญาณความรู้ชอบสัมมาวิมุตติความหลุดพ้นชอบ ว่าเป็นผู้สำเร็จล่วงล่วงอยู่จนจบพรหมจรรย์ ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย หลวงพ่อเงินวัดบางคลานผู้สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญา มีข้อวัดปฏิบัติที่งดงามและเคร่งครัด ประพฤติปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขแห่งคนหมู่มากเพื่อเชิดชูพระศาสนา ควรจะจัดอยู่ในภิกษุประเภทไหนท่านทั้งหลายควรได้พิจารณาครับ แม้ว่าท่านจะมรณภาพไปนานแล้วแต่ก็ได้ทิ้งมรดกธรรม และตำนานการประพฤติปฏิบัติที่งดงามเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนรุ่นหลังได้เชิดชูบูชากราบไหว้โดยไม่มีวันเสื่อมคลายครับ